สวัสดีครับ ดี ไอ วาย Channel ครับ เอาบ้านมาฝากเป็นทางเลือกในการซื้อบ้านครับ บ้านหลังนี้ไซส์ขนาดสามคูณห้าเมตรนะครับ ระเบียงแล้วก็หนึ่งระเบียงแล้วก็หนึ่งห้องนอนนะครับ หน้ากว้างสามเมตรก็จริงนะครับ แต่ชายคานี่กว้างถึงยื่นออกมาประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบครับ ถึงริมกระเบื้องเลยนะฮะหนึ่งเมตรห้าสิบ ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ ยื่นออกมาหนึ่งเมตรห้าสิบ ด้านหลังก็หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ หมายถึงว่าชายคาที่ยื่นออกมาครับ ยื่นออกมาเยอะแบบนี้เขาใช้เท้าแขนนะครับ เป็นบ้านทรงไทยหางแมวนะครับกับมุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับ นี่ฮะ สีที่เขาลงเป็นสีวอลนัทนะครับ อ่าเป็นสีวอลนัทนะครับ นี่ฮะเท้าแขนครับ ดูเท้าแขนก่อนนาน เท้าแขนครับ สวยงามครับ แกะสลักลวดลายครับ เหมาะทำกุฏิพระเลย สวยครับ วัดไหนต้องการแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยทำกุฏิพระนะครับ ชายคายื่นออกมาเนี่ยรับรองเลยว่าฝนตกฝนสาดเนี่ย อ่าไม่มีทางนะครับ ถ้าไม่ใช่พายุนะ <laughs> ครับผมเขายื่นออกมาเยอะฮะหนึ่งเมตรห้าสิบมีเท้าแขนด้วยดูเท้าแขนก่อน นี่ฮะเท้าแขน นี่นะฮะแกะสลักลวดลายครับ สวยงามครับ ฝาเฟียมนะครับ ฝาเฟียมด้านนี้ก็ยื่นด้านหลังมาหนึ่งเมตรห้าสิบครับ มีเท้าแขนค้ำไว้ครับ แกะสลักลวดลาย ใต้วงกบหน้าต่างก็มีการนี่ฮะแกะสลักรูปดอกไม้ครับ ด้านบนก็เหมือนกันนะแกะสลักให้นี่ฮะมีบานประตูบานหน้าต่างมาข้างหลังด้วยนะครับ นี่ นี่คือ ลักษณะของฝั่งด้านซ้ายครับ นี่ฮะแกะสลักสวยงามครับท่านผู้ชม บ้านทรงไทยครับ หลังนี้เป็นบ้านทรงไทย หากใครสนใจนะครับ ก็ลองโทรมาดูครับ สอบถาม นี่ บ้านทรงไทยหลังนี้ก็อยู่ที่อำเภอบางปะหันครับ ของโครงการไพรัชทรงไทยนะครับ อยู่อำเภอบางปะหัน โครงการสองครับ โครงการหนึ่งอยู่อำเภอป่าโมกครับ เป็นโรงงานเลยครับ ตรงนั้นนะฮะอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง แต่นี่คือโครงการสองครับ เปิดโครงการใหม่ตอนนี้ทำขึ้นมาเสร็จที่เสร็จแล้วก็มีทรงไทยสองหลังครับ แล้วก็บ้านน็อคดาวน์อีกกำลังได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่อีกสองอีกสองหลังครับ นี่ฮะ อันนี้คือ ระเบียงนะครับระเบียงนะครับใช้ไม้สักทั้งหลังนะครับหลังนี้ใช้ไม้สักทั้งหลัง หากใครสนใจก็โทรมานะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ บ้านทรงไทยนะฮะนี่ฮะแกะสลักเห็นชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม นะครับบ้านทรงไทยไซส์ขนาดสามคูณห้าเมตรนะครับ แต่ถ้ารวมชายคาด้วยเนี่ยโอ้โหแปดคูณ แปดคูณเท่าไหร่ครับ แปดเครือคูณกับ อ่า แปดเมตรนะครับแปดคูณแปดนะฮะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมหมายถึงว่าถ้ารวมหลังคาที่ยื่นนะฮะท่านผู้ชม ว่าชายคาเขายื่นฝั่งละเมตรห้าสิบห้าสิบแล้วครับเอามาว่าตัวเรือนสามคูณห้าเมตรนะครับนี่บานประตูทางเข้านะฮะแข็งแรงแน่นอนทนทานมีโลหะเกรด เอ จับนะครับ อันนี้ ดี ไอ วาย Channel เอามาฝากนี่ในห้องครับผมเปิดประตูแล้วครับ นี่ฮะเปิดประตูเข้ามาในห้องครับนี่คือพื้นนะ นี่ เป็น ไม้สักครับทำมาจากไม้สักทั้งหลัง เนี่ยเพื่อนเพื่อนดูครับนี่ เห็นไหมมีสองหลังให้เลือกครับ นี่อีกหลังหนึ่งลงสีวอลนัทหลังนี้ลงสีวอลนัทอีกหลังหนึ่งลงสีไม้สักครับ นี่ฝ้าเพดานนะฮะสูงถึงสามเมตรนะครับท่านผู้ชมความสูงของฝ้าเพดานนะฮะ นี่พื้นนะครับ นี่ นี่คือบ้านน็อคดาวน์บ้านทรงไทยนี่ฮะหน้าต่างนี่รอบนะฮะด้านหน้าหนึ่ง สองบานด้านข้างอีกสองบาน ด้านหลังอีกสองบานแล้วก็ด้าน ทุกทุกทุกด้านอ่ะใส่หน้าต่างและบานประตูไว้ครับ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามมาด้วยครับอยากได้บ้าน ทรงไทยก็อย่าลืม โทรหานะครับนะขายถูกๆครับขายถูกๆไม้สักทองเนี่ย ตั้งหลังเลยฝ้าเพดานตีแบบอืมนั่นเหมือนจันทันเหมือนแปรนะครับ สวยงามแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามนะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ